การเสียสละการให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนครับ
การทำดีเพื่อคนอื่นที่ออกมาจากหัวใจเราค่ะ
คิดดีทำดี พูดดี
เราสามารถทำดีได้ทุกวันค่ะ
จิตอาสาหมายถึงจิตของคนที่เต็มใจ สมัครใจ และมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นให้เกิดประโยชน์สุขแก่สังคม ดังนั้นจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ จึงหมายถึงประชาชนทุกหมู่เหล่าทั้งในและต่างประเทศที่สมัครใจช่วยเหลือผู้อื่น ยอมเสียสละเวลา แรงกาย แรงใจ และสติปัญญาในการทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์ โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น จัดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุ เท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช แห่งราชวงศ์จักรี พุทธศักราช 2568 คณะผู้บริหารข้าราชการในสังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกภาคส่วน ทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมใจกันเป็นจิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ พื้นที่บริเวณโดยรอบ ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง องค์การบริหารส่วนตำบลบางยอ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ
ข้าพระพุทธเจ้า นายนฤชาโฆษาศิวิไล อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น พร้อมด้วยบุคลากร กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ประชาชนจิตอาสา และพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ล้วนมีความปลื้มปิติ ยินดีเป็นล้นพ้น เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่า พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช แห่งพระราชวงศ์จักรี ทรงเจริญพระชนมายุ 26,469 วัน นับเป็นมหามงคลสมัยพิเศษยิ่ง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจึงขอน้อมนำแนวทางจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ มาจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่ามีจิตสาธารณะเกิดความสำนึกในการทำประโยชน์แก่สังคมและร่วมสนองพระปฐมบรมราชโองการในการสืบสานรักษาต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
เราทำความดีด้วยหัวใจเราทำความดีด้วยหัวใจ
ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้วัตถุประสงค์หลักก็เพื่อที่จะมาจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อที่จะสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้กับพี่น้องประชาชนของจังหวัดสมุทรปราการ โดยเฉพาะเราเน้นย้ำในเรื่องของการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเป็นกิจกรรมที่มีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนในหลากหลายภาคส่วนครับ
ในพื้นที่ของคุ้งบางกระเจ้ามีอยู่ 6 ตำบลนะครับ ทั้งหมดประมาณ 1,000 กว่าไร่ เป็นพื้นที่สีเขียว เป็นปอดของกรุงเทพมหานคร ถ้าท่านเข้ามาในคุ้งบางกระเจ้า พื้นที่ 6 ตำบลนี้นะครับ ท่านก็จะได้เห็นธรรมชาติที่สวยงาม ซึ่งทางจังหวัดก็กำหนดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในการที่จะอนุรักษ์พื้นที่ป่า
ก็วันนี้ก็ได้เกียรติจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการและหน่วยงานราชการหลาย ๆ หน่วยงาน วันนี้เรามีกิจกรรมฐานการเรียนรู้ต่างๆ มีการตักขยะใช้จุลินทรีย์บำบัดน้ำนะครับแล้วใช้พลังงานทดแทนโดยใช้โซลาร์เซลล์เรามีฐานเรียนรู้หลาย ๆ อย่างที่ผู้ที่เข้ามาทำจิตอาสาวันนี้จะได้สามารถนำกลับไปใช้ได้นะครับ ก็หวังว่าศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงคุ้งบางกระเจ้า โดยองค์การบริหารส่วนตำบลบางยอนะครับน่าจะเป็นต้นแบบและอยากเห็นท้องถิ่นทั่วประเทศนำไปเป็นต้นแบบเผยแพร่ต่อนะครับ
จิตอาสาเนี่ยเป็นการปลุกจิตสำนึกปลุกพลังที่ดีบวกให้กับเด็กนะคะ
วันนี้หนูมาเป็นจิตอาสาค่ะ มา present แล้วก็ช่วยแบ่งปันความรู้ให้กับผู้อื่นค่ะ
แล้วก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับผลผลิตในแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนผมเองครับ เช่น ผักสลัดที่ปลูกบนกระเบื้องของโรงเรียนผมครับ ไข่ไก่อารมณ์ดี แล้วก็มีเห็ดภูฐานด้วยครับ
แล้วก็ได้มาปลูกต้นไม้ด้วยค่ะ
เราทำความดีด้วยหัวใจเราสามารถสร้างได้ทุกเวลาทุกโอกาส โดยเฉพาะวันนี้นะครับเรามาร่วมกันพัฒนาชุมชนนะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางยอ ซึ่งหลาย ๆ หน่วยงานทั้งภาครัฐประชาชนองค์กรหน่วยงานอื่นเข้ามาร่วมแสดงกันนั่นคือสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าคนในประเทศไทย คนในสังคมในชุมชนเรามีความน่ารักน่าอยู่น่าใสและก็สามารถพัฒนาให้องค์กรขนาดนี้ยิ่งใหญ่เจริญขึ้นไปในอนาคตข้างหน้าได้ครับ
ในส่วนของผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และข้าราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในประเทศไทยนะครับ ก็ขอให้ท่านยึดเอาวันสำคัญ งานสำคัญของชาติ เป็นจุดเริ่มต้นในการจัดกิจกรรมจิตอาสา เพื่อดำเนินรอยตามพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่พระองค์ท่านมุ่งเน้นที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดกิจกรรมที่ดีที่เป็นประโยชน์สาธารณะให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ขอให้พี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในทุกภาคส่วนระลึกถึงกิจกรรมเหล่านี้ แล้วก็ขอให้มาร่วมกันจัดด้วยความพร้อมเพรียงกันครับ